เอ้ยเอ้ย อืมอืมอืม เอ้ยเอ้ย เอามันออก เห็นบ่ค่ะมาขนจอยกันพี่น้องมาขนฟืนจอยแม่ครู่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะมาขนค่ะแม่ครูก็ขนออกจาก ต้นอ้อยน้อยแม่ครู นี่ค่ะเรียกตนมันสงสาร พี่น้องค่ะ ขนมันกองไว้มันทับ ทับต้นอ้อยพี่น้อง ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อ เห็นบ่ค่ะมาขนจอยกันพี่น้องมาขนฟืนจอยแม่ครู่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะมาขน กำลังกำลังจะเกิดค่ะ ค่ะแม่ครูก็ขนออกจาก ต้นอ้อยน้อยแม่ครู นี่ค่ะเรียกตนมันสงสารมัน มันเก่งตาอ่อนแม่ครูตัวนี้ นะคะครั้งแรกๆเราก็ตัดออกค่ะพี่น้องเพื่อที่จะได้เผาต่อไป หรือพี่น้องอยากเอาไปทำเป็นฟืนก็มาเอาค่ะ พี่น้อง ขนฟืนจอยไม่คู่เนี่ยขนออกจาก ต้นอ้อยค่ะต้นอ้อยมันยังหน่อยอยู่ ขนมันออกก่อนพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ตัดไว้แล้วค่ะได้สิ ขนมันกองไว้ค่ะ ทับต้นอ้อยก็เลยขนมันกองไว้ค่ะพี่น้อง แม่ครู่ก็ใส่ถุงมือกันค่ะ น้ำที่ปากมือแม่ครู่ ขนฟืนพี่น้องผู้ใดอยากได้ฟืนมาเอาเด้อจ้า ค่ะแม่ครูก็ขนออกจาก ต้นอ้อยน้อยแม่ครู นี่ค่ะเดี๋ยวตนมันสงสาร เพื่อที่จะได้เผาต่อไป หรือพี่น้องอยากเอาไปทำเป็นฟืนก็มาเอาค่ะ พี่น้อง เอาไปก่อไฟจ้า นะคะ เอาฟืนไปก่อไฟ ขนฟืนกันพี่น้องโอ้ย ขนฟืนขนฟืนจ้า นี่ค่ะขน ค่ะพี่น้องค่ะมือนี้แม่ครู่มาขนฟืนจ้า ฟืนที่ตัดไว้แล้วก็เลยมาขนกองกันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะมือนี้แม่ครู่มาขนฟืนจ้า ฟืนที่ตัดไว้แล้วก็เลยมาขนกองกันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เก่งปลาอ่อนแม่ครู่ตัวนี้ นะคะครั้งแรกๆเราก็ตัดออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ตัดไว้แล้วค่ะได้สิ มาขนมันกองไว้ค่ะ ที่งำปลาอ้อยก็เลยตัดมันออกค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยขนมันออกจาก ต้นอ้อย มันเก่งปลาอ่อนไม่คู่ตัวนี้ นะคะครั้งแรกๆเราก็ตัดออกค่ะพี่น้อง ต้นไม้ที่เราตัดลงค่ะพี่น้องขามันก็เลยเอ่อ เอามันออก ขากระเบื้องดู แม่ครู่ใจที่แรกได้สี่นิ้วหนึ่ง ถุงมือแม่ครู่นิ้วหนึ่งมันไปใส่โอ้นี่เห็นพ่อแล้วแล้วพ่อแล้ว นิ้ว ค่ะแม่ครูก็ขนออกจากต้นอ้อยน้อยแม่ครู นี่ค่ะเดี๋ยวต้นมันสงสาร ออกจากต้นอ้อยค่ะพี่น้อง ค่ะมาขนช่วยแม่ครูหน่อยค่ะ อ้าวถุงมือจังไหนมันคือเข่าสี่นิ้วนิ้วหนึ่งมันไปใช้พี่น้อง ค่ะ ใช้ถุงมือคือได้สี่นิ้ว มันเต่งตาอ่อนไม่คู่ตัวนี้ นะคะครั้งแรกๆเราก็ตัดออกค่ะพี่น้องนะคะแม่ครูก็ขนออกจาก ต้นอ้อยน้อยแม่ครู นี่ค่ะเดี๋ยวต้นมันสงสาร ให้มันมาอยู่รวมกัน ออกจากต้นอ้อยค่ะพี่น้อง ค่ะมาขนช่วยแม่ครูหน่อยค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงรถไถไหมคะ ค่ะ เพื่อที่จะได้เผาต่อไป หรือพี่น้องอยากเอาไปทำเป็นฟืนก็มาเอาค่ะ พี่น้อง ตอนนี้แม่ครูเลยมาขนออกจาก ต้นอ้อยห้อย ค่ะ ผู้ใดบ่มีฟืนก็มาเอาเด้อแม่ครูสิขนไว้ทานี่ นะคะ ขนออกจากป่าอ้อยพี่น้อง ตอนนี้แม่ครูเลยมาขนออกจาก ต้นอ้อยห้อย ให้มันไปสามัคคีร่วมกันอยู่พุ่น ขนฟืนพี่น้องผู้ใดอยากได้ฟืนมาเอาเด้อจ้า พี่น้องคะ ขนมันกองไว้มันทับ ทับต้นอ้อยพี่น้อง ค่ะ กำลังกำลังจะเกิดค่ะ น้องค่ะ ขนมันกองไว้มันทับ ทับต้นอ้อยพี่น้อง ค่ะ ขนกองกันไว้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งไม่คู่ขนฟืนดูค่ะพี่น้อง ฟืนตัดไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่น้องค่ะ ขนมันกองไว้มันทับ ทับต้นอ้อยพี่น้อง ค่ะ น้องค่ะ ขนมันกองไว้มันทับ ทับต้นอ้อยพี่น้อง ค่ะ ให้มันไปสามัคคีร่วมกันอยู่พุ่น